วันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max ของคุณพี่ณรงค์วิทย์นะครับ คุณพี่ณรงค์วิทย์ส่งมาจากจังหวัดสงขลา ด้วยอาการ เข็มน้ำมันกับเข็มความร้อนนะครับ ที่ใช้งานไม่ได้นี่ ของคุณพี่เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจที่อยู่ติดกับรถคือ เมื่อเข็มกวาดหนึ่งครั้งนะครับ บางครั้งคือเข็มกวาดสองครั้งนะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บเข็มกวาดสองครั้งแล้วก็เข็มน้ำมันเข็มความร้อนค้างนะครับ 2.1 โวลต์นะครับ แล้วก็ 0.170 โวลต์ 0 โวลต์นะครับ 0 โวลต์ สวัสดีครับ เจอกันกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max ของคุณพี่ณรงค์วิทย์นะครับ คุณพี่ณรงค์วิทย์ส่งมาจากจังหวัดสงขลา ด้วยอาการ เข็มน้ำมันกับเข็มความร้อนนะครับ ที่ใช้งานไม่ได้ บางทีเปิดสวิตช์แล้วเข็มค้างนะครับ ประมาณนั้นครับ แต่เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเมื่อต่อเข้ากับ supply แล้วจะประมาณไหนนะครับ ไปรับชมกัน มาดูกันนะครับ คุณพี่ณรงค์วิทย์ผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้ากับเรือนไมล์แล้วนะครับ เปิดสวิตช์ไฟแบตกันครับ โอเค อันนี้น่าจะกิน โอเค ไม่มีไฟนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ นี่ ของคุณพี่เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจที่อยู่ติดกับรถคือ เมื่อเข็มกวาดหนึ่งครั้งนะครับ บางครั้งคือเข็มกวาดสองครั้งนะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บเข็มกวาดสองครั้ง แล้วก็เข็มน้ำมันเข็มความร้อนค้างนะครับ ลงไม่สุดนะครับลงมาอีกครั้งหนึ่งทีนี้ต่อครับ supply เลยจะประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปถอดเมนบอร์ดมาวัดไฟกันนะครับ เลขสะสม ODO อยู่ที่ 198,075 กิโลเมตร trip A00 ครับ trip B00 ตอนนี้มีอุณหภูมิบอกด้วยนะครับรุ่นนี้ ปรับแสงก็ยังได้อยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปถอดเมนบอร์ดมาวัดไฟกันครับ มาดูกันนะครับ คุณพี่ณรงค์วิทย์ผมได้ถอดเมนบอร์ดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะวัดไฟกันนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ นี่ ไฟก็มาเหมือนปกติเลยนะครับ เป็น step ดีมาก โอเค แต่เดี๋ยววัดไฟกันก็จะรู้นะครับ วัดไฟเกณฑ์นี้เลย วัดไฟจากตำแหน่งขาเข้านะครับ 10.95 โวลต์นะครับ โอเค ผ่าน IC regulate มา 5 โวลต์นะครับ ต้องวัดไฟได้ ตำแหน่งนี้ 3.3 ครับ 0.12 นะครับ 0.13 แล้วก็ 3.3 เคสนี้ปกตินะครับ ตำแหน่งนี้ 3.3 ครับ แล้วก็ 0.125 โวลต์นะครับ 0.122 โวลต์ แล้วก็ 3.3 นี่ปกตินะครับ มาวัดเกณฑ์นี้กันนะครับ ที่ผิดปกติ นี่ 2.1 โวลต์นะครับแล้วก็ 0.170 โวลต์ 0 โวลต์นะครับ 0 โวลต์ถ้า 0 โวลต์อย่างนี้ตำแหน่งนี้ต้องเป็น 5 โวลต์นะครับมีไฟตกไปแล้วนะครับ เขตนี้นะครับ 2.1 โวลต์ 0.171 โวลต์ 0 โวลต์ และก็ 0 โวลต์อ๋อแสดงว่าเขตนี้ก็ต้องเป็น 5 โวลต์นะครับอันนี้ 5 โวลต์ 5 โวลต์นะครับแต่เหลือตกเหลือ 2 โวลต์กว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไล่จาก 2 โวลต์กว่าเนี่ยไล่กลับไปหา IC Regulate แล้วก็ไล่กลับไปหา CPU นะครับว่าไปตกตำแหน่งไหนยังไงนะครับไปตามกันครับ มาดูกันนะครับผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่ละ ของคุณพี่นรงวิทย์นะครับ เปิดสวิตช์กันเปิดสวิตช์ไฟแบตก่อนเลยนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ เป็น step ปกติเลยนะครับ โอเคแต่เราจะวัดไฟกัน วัดไฟจากตำแหน่งขาเข้าตำแหน่งนี้ 10.97 โวลต์ครับวัดไฟ gate เลย 0.128 โวลต์และก็ 3.3 โวลต์ 0.131 โวลต์และก็ 3.3 โวลต์ปกติแล้วนะครับอันนี้ 0.125 โวลต์และก็ 3.3 โวลต์ 0.124 โวลต์และก็ 3.3 โวลต์ วัด gate นี้นะครับ 5 โวลต์เป๊ะๆเลยนะครับมี 5 โวลต์นะครับ 0.169 โวลต์ 0 โวลต์ครับ แล้วก็ 0 โวลต์ ตำแหน่งนี้ 0 โวลต์ครับ และก็ 0 โวลต์ 0.172 โวลต์ แล้วก็ 5 โวลต์นะครับนี่มี 5 โวลต์แล้วก็ 5 โวลต์นะครับอย่างนี้ยังไงก็เป๊ะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปประกอบทั้งหมดกันครับ มาดูกันนะครับของคุณพี่ณรงค์วิทย์ผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย adjust เข็มเสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูกันเปิดสวิตช์กันเลยนะครับเปิดสวิตช์ไฟแบตก่อนเลยนะครับผมยังไม่ มาดูกันว่ามีไฟติดค้างไหมนะครับไม่กินกระแสนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ นี่ โอเคนะครับเข็มกวาดทุกเข็มปกตินะครับ ดูกันก็ทิป A 00นะครับทิป B 00นะครับแล้วก็ เลขสะสม ODO อยู่ที่ 198,075 กิโลเมตรนะครับ โอเคนะครับ ปรับแสงได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ test เข็มกันนะครับปิดสวิตช์เปิด นี่ครับดูกันนะครับ ความร้อนครึ่งหนึ่งนะครับน้ำมันครึ่งหนึ่งแล้วก็ เลขสะสม ODO ไม่ขาดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0แล้วก็ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ดูความเร็วนะครับความเร็ว105นะครับ 3,000 รอบต่อ โดยประมาณนะครับใช้งานได้ปกติครับของคุณพี่ณรงค์ศักดิ์ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณ คุณพี่ณรงค์ศักดิ์ณรงค์วิทย์นะครับที่ไว้วางใจส่งเรือนไมล์มาเราดูแลกันคุณพี่ส่งมาจากจังหวัดสงขลานะครับขอบคุณมากๆครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น มีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID ไลน์ผมวิ่งอยู่บนคลิปเลยสามารถ add ไลน์ ID หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ แต่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ